ก็เป็นวันที่3ของเดือนสิงหาคมใช่ไหมที่3นะ วันนี้ขอพูดเรื่องอภัยทาน คำว่าอภัยทานนี่เป็นกฎสำคัญของพระโสดาบันกับสกิทาคามี พอรู้ถึงอภัยทานมันเกิดน้ำลายเอื้อก เมื่อวานนี้คนนั้นด่ากูนี่หว่าแหมเห็นไหม เรานึกว่าเขาด่าเราแล้วเราให้อภัยช่างมันเถอะด่าไม่เจ็บปวดให้อภัยทาน คำว่าอภัยทานหมายถึงการให้ท้าให้อภัยเขาเป็นทาน ทานตัวนี้เป็นทานสูงสุดในพุทธศาสนา อภัยทานจะทรงได้จริงๆต่อเมื่อเป็น พระอริยเจ้าครึ่งหนึ่งของอนาคามี มีไหมเสครึ่งหนึ่ง อนาคามีนี่มีคุณธรรมสองอย่างพ้นจากโสดาสกิทาคาไปแล้วนะ ไม่มีตัดกามฉันทะกับปฏิฆะ
ซึ่งข้อความ
กามฉันทะคือมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ
ควรเป็นการช่วยกองคนทั้งประเทศ
กามารมณ์
สร้างความอบอุ่น
ปฏิฆะคืออารมณ์ไม่พอใจ
การว่าที่
อนาคามีไม่มีสองตัวนี้
และภูมิภาคต่าง
กามารมณ์ก็ไม่มีความไม่พอใจก็ไม่มี ทุกอย่างเป็นอภัยทานหมด
ประเทศ
ใครจะด่าก็ไม่ว่าอะไรใครจะว่าก็ไม่ว่าอะไรตามใจชอบ
แก้ไขปัญหาระหว่าง
ถ้าเขาด่านึกว่าด่าตัวเองเขาด่าแต่ในเมื่อเราไม่รับเขาก็ด่าตัวเอง
ที่
ถ้ายิ่งด่าไกลๆเรายิ่งชอบเราไม่ได้ยินเขาด่าตัวเองอ่ะไม่ได้ยินเอง
ตรวจสอบข้อมูล
ทีนี้การปฏิบัติกรรมฐานญาติโยมพุทธบริษัทว่าเบื้องต้นกันก่อน เบื้องต้นจริงๆที่แนะนำให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคน ใช้อานาปานุสติ เดี๋ยวอาจารย์ใหญ่อยู่
เข้าความศึกษาทางธนาคาร
อาจารย์ขวัญ ความจริงๆแล้วตามที่พระปานเคยสอนก็ดีพระพุทธเจ้าสอนก็ตาม ท่านจะใช้วิปัสสนาญาณก่อน
ท่ามกลางภาคตะวันออกของการต่างประเทศ
วิปัสสนาญาณอย่างอ่อนนี่ใช้ก่อนนั่นคืออนิจจังความไม่เที่ยง
ยก
ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตัว คำว่าอนิจจังหมายถึงว่าทุกคนคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ทั้งหมด
และ
วัตถุธาตุก็ตามทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยง
ต่างชาติ
มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น
ความ
มีการเปลี่ยนแปลงทรุดโทรมเรื่อยไปในระหว่างกลางและมีการสลายตัวไปในที่สุดคนก็ตายสัตว์ก็ตายวัตถุก็พัง
ผู้ที่ทรง
ไม่มีอะไรเหลือ
ได้
ในเมื่อทุกอย่างมันไม่เที่ยงอย่างนี้เรามีความเข้าใจผิดคิดว่ามันเที่ยง
โอกาส
ที่เรามีร่างกายอยู่ร่างกายมีสภาพจะต้องตาย เราก็ไม่คิดถึงความตายของร่างกาย ร่างกายจะต้องป่วยเราก็ไม่คิดถึงความป่วยของร่างกายร่างกายต้องแก่ทุกวันเราก็ไม่คิดถึงความแก่ของร่างกาย ในเมื่อความป่วยความแก่ความตายจะเข้ามาถึงเราก็มีความทุกข์ อนัตตาในที่สุดเราจะดึงไว้เท่าไรก็ตามมันดึงไว้ไม่อยู่มันก็ต้องตาย วงความอาการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นสัตว์ก็ดีไม่มีอะไรดี มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวตายในที่สุด ก็คิดว่าการเกิดในมนุษย์โลกมันเมื่อมันไม่เที่ยงอย่างนี้เป็นทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก เราต้องการคือนิพพาน หลังจากนั้นก็ทิ้งอารมณ์นี้เสีย หันเข้าไปจับลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกภาวนาว่าอย่างไรบ้างก็ตามใจชอบ เพราะภาวนามีเยอะไม่ห้ามกัน แต่ว่าถ้าไม่ชินกับภาวนาอย่างอื่นใช้ภาวนาว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ แต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีคำภาวนาก็ดี บางทีท่านจะนึกว่าเราจะทำสัก10 นาทีหรือ5 นาทีหรือ20 นาทีก็ตาม จงอย่าคิดว่าคำภาวนากับลมหายใจเข้าออก มันจะทรงตัวตลอดเวลา สติสามารถจะคุมอยู่อันนี้ไม่จริง เราจะภาวนาไปได้นาทีบ้าง2 นาทีบ้างอย่างเก่งก็3 นาทีบ้างเดี๋ยวก็คิดอะไรมาแทน จิตเพลินเรื่องอื่นไปอันนี้เป็นของธรรมดา พอเรารู้สึกตัวว่าจิตมันละเมิด ตามกฎที่เราตั้งไว้ไม่คิดเรื่องอื่นเข้ามาแทนแล้วก็เริ่มต้นใหม่จากหันกลับมาจับลมหายใจเข้าออกใหม่ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกโทไปใหม่ ทีนี้ถ้าเกิดอารมณ์มันเครียดจริงๆอย่าฝืนให้เลิกเสีย ถ้าฝืนจะเป็นโรคเส้นประสาทพระพุทธเจ้าไม่ต้องการ การปฏิบัติต้องเว้นส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยค เครียดเกินไป ถ้านั่งเครียดเกินไปนอนเครียดเกินไปใช้อารมณ์เครียดเกินไปอย่างนี้ใช้ไม่ได้ไม่เป็นทางไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผล จะไม่มีอากาศทรงแม้แต่ฌานโลกี สองกามสุขัลลิกานุโยค กามะแปลความใคร่คืออยากได้เกินไป อยากจะได้ฌานที่หนึ่งอยากจะได้ฌานที่สองอยากจะได้ฌานที่สามที่สี่ที่ห้าที่แปดอะไรก็ตามเถอะ ถ้าอารมณ์อยากมีในขณะภาวนาพิจารณาอย่างนั้นไม่มีโอกาสได้ผล ต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทา ถือความสุขของจิตเป็นสำคัญ คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้ากำหนดรู้ลมหายใจออกเพื่อความสุขเป็นสำคัญเมื่อจิตจะเป็นสุขใช้ได้ มันจะเป็นฌานชั้นไหนช่างมันเราต้องการอย่างเดียวคือสมาธิคือจิตเป็นสุข จิตไม่นึกถึงเรื่องอื่นที่เราต้องการเวลานี้เราต้องการอะไรเวลานี้เราต้องการลมหายใจเข้าออก เราก็รู้ลมหายใจเข้าออก เวลานี้เราต้องการ ภาวนาเราก็รู้คำภาวนา แค่นี้ใช้ได้ แล้วต่อไปถ้าหวังมรรคผล ถ้าใช้ภาวนาจนกระทั่งจิตคลายตัว หมายความว่ามันชักจะเริ่มดิ้น มันจะเริ่มเคลื่อนเราก็เลิกภาวนาเสีย ไปใช้อารมณ์คิดแทนคิดอยู่ในขอบเขตก่อน ขอบเขตของการคิดก็คิดว่ามนุษย์โลกนี้เป็นสุขหรือไม่ทุกข์
คือผู้สามารถหาย
ให้ใช้ปัญญาพิจารณาเอาเองให้ ตามความเป็นจริงแล้วคนทุกคนมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขจริง ที่เราคิดว่าสุขก็เป็นการหลอกตัวเองเท่านั้นเองความจริงไม่มีสุข
และได้ฟังว่า
คนเรามีทุกข์ประจำอย่างความหิวเป็นทุกข์ความหนาวเกินไปเป็นทุกข์ความร้อนเกินไปเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้น
ของ
รวมความว่าทุกข์มันมีตลอดเวลา ตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายเราไม่เคยคลายความหิว เราหิวทุกวันนี้มันทุกข์ประจำใจ ในเมื่อมนุษย์โลกมันเป็นทุกข์แล้วมันทรงตัวอยู่ได้ไหม ก็ต้องถามตัวเอง ตัวเองก็คงจะบอกเราได้ว่าจะทรงได้ไม่นาน เมื่อหมดกาลหมดสมัยร่างกายมันก็พัง ทีนี้ในเมื่อร่างกายพังเราควรจะเกิดเป็นมนุษย์อีกไหมต้องถามตัวเองดูสิ ดินแดนอื่นที่ดีกว่ามนุษย์มีไหม ถ้าเราเคารพพระพุทธเจ้าเราก็ต้องยอมรับว่ามี นั่นคือสวรรค์ สวรรค์ดีกว่ามนุษย์มากสวรรค์ไม่มีความแก่ไม่สวรรค์ไม่มีความหิวกระหายสวรรค์ไม่ต้องอาบน้ำ ร่างกายไม่สกปรกสวรรค์ มีสภาพอย่างไรเกิดวันไหนรูปร่างเท่าไรอยู่เท่านั้นแต่เวลา แล้วสวรรค์ไม่มีงานการอย่างพวกเราไม่มีการไม่มีเหนื่อยไม่มีการป่วยไข้ไม่สบาย แต่ว่าสวรรค์เป็นสุขจริงก็อยู่ได้ไม่นานหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ พรหมโลกก็เช่นเดียวกัน ดินแดนที่มีแต่ความสุขจริงๆก็คือนิพพาน นิพพานเท่านั้นที่มีแต่ความสุขจะไม่ต้องขึ้นไปไหน
และยังไม่ทราบเวลา
เขาได้ขอญาโยมอย่าถามพอถ้าอยู่นิพพานนานๆไม่เบื่อนะครับอย่าถามมันนะ เคยมีคนถาม
กำแพงที่ได้
พอคนถามประเภทนี้ต้องส่งไปปากสารให้หมอแก้ให้นะ
และ
ถ้าดินแดนใดมีความสุขไม่มีคำว่าเบื่อใช่ไหม
ที่ ที่ประวัติ
ก็รวมความว่าการปฏิบัติกรรมฐานจริงๆอันดับแรกคืออนิจจังทุกขังอนัตตาก่อน
โรงพยาบาล ซึ่งทำให้จำเป็น
ให้เห็นว่าโลกไม่เป็นอนิจจังไม่เที่ยงคำว่าโลกคือเราร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยง ร่างกายของเราเป็นทุกข์ ร่างกายของเราเป็นอนัตตาตายในที่สุด เมื่อเรามีสภาพแบบนี้คนอื่นก็มีสภาพแบบนี้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็คุมสติสัมปชัญญะยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นอารมณ์
ตรวจสอบข้อมูล
ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์โดยหัดฝึกภาวนา ภาวนานี่คือการทรงสติสัมปชัญญะ
สาธุ
นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะคำว่าพุทโธ เป็นพุทธานุสติ หายใจเข้าลมหายใจเข้านี่เป็นต้นเหตุเป็นตัวต้น ตัวสร้างสมาธิ
โดยสถาบัน
ลมหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธนี่เบื้องต้นนะ
ขณะที่เวลา
แล้วหลังจากนั้นก็พยายามทรงศีลให้บริสุทธิ์ การทรงศีลให้บริสุทธิ์วันนี้ขอพูดเรื่องอภัยทาน
วิทยาศาสตร์โรงพยาบาล
ถ้าเรามีอภัยทานแล้วศีลบริสุทธิ์ทุกสิกขาบท อภัยคือการให้อภัยซึ่งกันและกัน อย่างสัตว์ที่เราควรจะฆ่าได้เราก็ให้อภัยที่เราไม่ฆ่า ของที่เราควรจะขโมยได้เราก็ไม่หยิบให้อภัยที่เราไม่หยิบมา คนที่เราควรจะทำการไม่สุริช้าจารได้เราก็ให้อภัยเราไม่ทำ คนที่ควรจะโกหกได้เราก็ให้อภัยเราไม่โกหก สุราเมรัยก็ให้อภัยไม่ซื้อซะ ใช่ไหม ไม่ซื้อไม่เป็นไรจะขโมยเขากินก็แล้วกันนะ แต่บอกไม่หลวงพ่อสั่งไม่ซื้อไม่เป็นไรตักต้วงกินเอง
เด็กส่วนใหญ่จะเป็นโตอย่าง
เราก็ไม่กินมันอภัยทานเนี่ยเป็นตัวต้นเป็นตัวสำคัญมาก
ตาย
อภัยทานอย่างอ่อนเป็นพระโสดาบัน
ของ
อย่างกลางเป็นพระสกิทาคามีอย่างสูงสุดเป็นตั้งแต่อนาคามีถึงอรหันต์
แต่
ทีนี้ถ้าถามว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามีมีโกรธไหมจะต้องตอบเฉพาะพระโสดาบันก่อน เพราะว่าพระโสดาบันนี่มีทั้งสามขั้น พระโสดาบันอย่างอ่อนท่านเรียกว่าสัตตคตุง อย่างนี้ความโกรธยังมี แต่ว่าโกรธไม่หนัก และโกรธไม่นาน
ประเทศไทยของเราเจริญ
โกรธแล้วสักครู่หนึ่งก็จิตคลายตัวให้อภัยเขาไม่อยากจะโต้ตอบไปอภัยทาน ถ้าพระโสดาบันถ้าขั้น โกลังโกละแข่งกลาง แบบนี้เขาด่าวันนี้อีก3 วีอีก3 วันรู้สึกว่าเอ้ยวันนั้นมันด่ากูดีว่า
ต่างประเทศ
ด่าวันนี้นะ ยังไม่รู้สึกเขาด่านะ
ผมจะได้มอบหมาย
อีก 3 วันนั่งเงียบๆแต่โอ้บางวันคืนมันด่ากูนี่ว่าไปแล้ว ช่างมันเถอะนะ
เป็นผู้บัญชาการตามแผน
นี่ขั้นกลาง ถ้าเอกวิชีด่าเดือนว่าด่าเดือนนี้เดือนหน้ารู้สึกว่าเขาด่า
จัดร่างพิจารณา
ยังไงไปชาติไหวไหมลูก
การพัฒนาภายใต้กรอบ ของ
ถ้าทางที่ดีนะมันมาหนึ่งให้สามเลยนะให้กำไรไปเมตตาบารมี
ทั้งหลายช่วยพิจารณาอย่างละเอียด
ก็เป็นนั้นว่าพระโสดาบันก็ยังมีความโกรธ
ประมาณกลางปีที่แล้ว
ถ้าความโกรธไม่เท่ากันสัตตกตุงยังโกรธแรงอยู่นิดหนึ่ง
แต่เรา
นี่เป็นนั้นว่าคนที่เขาทำไม่ดีไม่ที่ไม่ถูกใจเราในความจริงเจตนาเสียก็อาจจะไม่มีแต่มันเป็นนิสัย
ซึ่งผมก็ได้ฝากประเด็นปัญหา
นิสัยจากชาติเดิมนิสัยนี่มันตัดไม่ได้กิเลสตัดได้พระอรหันต์เนี่ยกิเลสตัดได้นิสัยตัดไม่ได้
ที่ยังไม่ช่วยสนับสนุน
พระอรหันต์ได้ก็เช่นเดียวกันอย่างพระสารีบุตรเนี่ย
ปัญหา
พระสารีบุตรท่านเคยเป็นลิงมาก่อน
ทั้งกรณีผู้ไร้
เวลาเจอลำน้ำลำคลองหรือทานน้ำลำย่อมพอจะก้าวข้ามพ้น
ต่าง
ถ้าไม่ข้ามถ้าไม่ลุย
นับว่าเป็น
ขัดเขมรโดดเลย
การของเกษตรกร
นั้นบรรดาพระสงฆ์ใหม่ๆสงสัยอักษาวกเบื้องขวาเล่นขนาดนี้จะเลย
ใจใส่เรื่อง
ไปถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกสารีบุตรเขาเคยเป็นลิง
แวดล้อมเสื่อมโทรม
เขาเคยเป็นลิงมาก่อนถึงไม่เป็นอะไรก็ที่นิสัยเดิมไม่ได้
เราจะช่วย
แต่คนที่ทำให้เราไม่ถูกใจคนใหญ่ๆจงพยายามให้อภัยไปอภัยทานเสีย
ตามคน
ก็ถือว่ามันเป็นบุญหรือเป็นบาปก็เป็นนิสัยของเขานิสัยและสันดานไอ้สันดานในสันติมันสืบต่อมันสืบต่อทุกชาติ
เราจะแก้อย่างไร ยังแป๊บเดียวฝนตกหนัก
จะขอนำพระสูตรมาไล่ฟังพระสูตรแก้เมื่อย
ฝนเกิดน้ำท่วม
มันใช่เริ่มเมื่อยยังนะ
สร้างความเดือดร้อน
ใช่ไหม เดี๋ยวกันชาติ
ตามในจังหวัด
เดีย
น้ำท่วม
พระสูตรก็มีเรื่องสมทัต
ออกจากความเดือดร้อน
คือเรื่องพระโลลุทายีพระในพุทธศาสนานี่มีพระอยู่องค์ในสมัยพระพุทธเจ้า ชื่อว่าโลลุทายีองค์เนี้ยจากเวลาจะพูดจากขาวเป็นดำดำเป็นขาว
อาศัยในเรา
สร้างวินัยให้เราใช้ในหลายสิบข้อ แต่ว่าไอ้สิ่งที่ไม่ควรน่ะพยายามทำเสมอเนี่ย
ดูแลเรา
ที่ชาวบ้านเขาว่าดีโลลุทายีว่าไม่ดี
ดูแล
พระเจ้าว่าอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ทำโลลุทายีทำแต่ว่าการสร้างวินัยก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าจะไม่ทรงบัญญัติ ถ้าไปทำกันแล้วถือว่าเป็นต้นบัญญัติเขาไม่ปรับโทษ
โอ้แล้ว
สร้างวินัยให้พระปฏิบัติตั้งหลายสิบข้อโลลุทายีโลเลชื่อบอกแล้วโลเลนะ ทีนี้เวลาที่เขาไปสวดตามบ้านยังสวดมนต์ตามบ้านเนี่ยเป็นงานมงคลอย่างงานแต่งงานเนี่ย เขาต้องสวด7ตำนานไม่เขาไม่ถึงก็ไม่ต้องถึงที่2ตำนานนะ เอาสวดมนต์ที่เป็นมงคลทุกอย่างสวด โลลุทายีขึ้นต้นก็กุศลธรรมากุศลธรรมาล่อสวดผีเขาเลย นะ พอถึงเวลาสวดผีขึ้นเทียนโตโพธิยามูเลขยานังนี่โลลุทายีแกเล่นอย่างแกเล่นเรื่อยๆนะ ดีไม่ดีบางครั้ง ธรรมะที่ภาษาญี่ปุ่นพระโมคคัลลาเคยเทศ เวลาท่านไม่อยู่แกก็ไปนั่งไกลๆใครมาเขานึกว่าโมคคัลลาภาษาญี่ปุ่นสินี่มนเทศขึ้นเทศแล้วเทศไม่ได้ นี่ลีลาโลลุทายี ไปมาท่านโลลุทายีเนี่ยโลเลแบบนี้จนทั้งบรรดาพระสงฆ์นั่นแต่ว่าในที่สุดแล้วก็ทำไมพระพุทธเจ้าไปว่า อยู่กับพระพุทธเจ้าด้วยนะไม่คนที่อยู่พระพุทธเจ้าถือว่าดีทุกคนไม่ได้แต่ว่าปลายดี ตอนปลายพอกรรมดีเต็มอัตราหมายความโลเลก็หายไปเป็นพระอรหันต์ แต่นานหน่อยนะ พระพุทธเจ้าทรงทราบ เมื่อท่านโลลุทายีโลเลแบบนี้พระสงฆ์ก็เกิดความสงสัยเขาไปถามองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะ อยากจะทราบว่าทำไมโลลุทายีนี่มันสมชื่อสมศักดิ์ศรีจริงๆโลเลจริงๆนะ อ้อยนี่ยังใกล้ๆนะ พระเจ้าบอกว่าโลลุทายีไม่ใช่โลเลในชาตินี้ชาติก่อนแกก็โลเล รอชาติก่อนมาเลยนะ แต่บาปที่ทำให้โลลุทายีโลเลนี่พระพุทธเจ้าไม่ได้จัด ก็ไม่ขอบอก ถ้าขืนบอกเกินพระไตรปิฎกก็ไม่เอา ท่านบอกในชาติก่อนโลลุทายีนี่เคยเกิดเป็นพ่อฉันไม่ใช่ก้อยนะ พ่อพระโพธิสัตว์เชียวนะโอ้โห นี่เห็นไหมขนาดโลเล นี่ว่างๆใครสวดปริมนต์อะไรแต่งงานบ้านดิ ฮะ กุศลธรรมากุศล <laughs> จ่าปัญญาสลบเลย <laughs> แต่คนไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่กุศลานี่ใครเขาก็รู้เลยคนตายใช่ไหมช่วยกัน ท่านก็เลยบอกว่าในสมัยชาติก่อนโลลุทายีนี่เป็นพ่อตถาคต ตถาคตก็เป็นมหาดเล็กของพระราชาชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะ
และสามารถ
ก็เป็นคนพูดแบบนี้เสมอเป็นปกติวันหนึ่งปรากฏว่าวัวมีสองตัว
สถานการณ์
วัวมันตายซะตัวหนึ่ง
เราแจ้ง
ก็มันก็ขาดไป
เราก็บอกการ
ก็ต้องการให้ลูกชายเป็นที่โปรดปรานของพระราชาเป็นมหาเล็กที่พระราชารักมาก เพราะฉลาดคล่องแคล่วทุกอย่าง
เราก็จะได้เสร็จแรก
บอกสมทัตลูกชายเอ้ยมองบ้างแล้วก็ไปขอโคให้พ่อสักตัวนะขอจากพระราชา
ตาย
ท่านสมทัตก็บอกว่าถ้ากับผมจะขอเองยังไม่สมควรขอรับ
ทำไมไม่มีหา
มันจะไม่ควรเกินไปท่านที่ดีคุณพ่อไปขอเองก็แล้วกัน
ที่จะไป
แต่สมทัตก็รู้เราพ่อสงตัวไปยังไงใช่ไหม
เตรียมการเอาไว้
จึงพาเข้าไปในป่าช้า
ก็
ให้ผูกต้นหญ้าสมมติว่านี่เป็นพระราชานั่งตรงนี้นะ
เราจะ
กลุ่มนี้เป็น มหาอุปราชกลุ่มนี้เป็นเสนาบดีใครรามแล้วพ่อไปนั่งตรงนี้ซ้อมอยู่ตั้ง3 เดือน
แล้วก็
แล้วก็ซ้อมคำพูดเลยนะ
ผ่านมา
เวลาเข้าไปพ่อพระราชาถามว่าลุงเข้ามาทำไมพ่อบอกว่าเวลานี้โคของผมมี2 ตัว
แรก
มันตายสักตัวหนึ่งขอจากราชาหนึ่งตัวก็รับ
จังหวัด
เอาแค่นี้นะ3 เดือนนะแค่นี้นะ
หา
3 เดือนนะคล่องดีแล้วไปซ้อมกันทุกวันใช่ไหม
ก็เชื่อ
พอได้เวลาถึงเวลาจะไปก็บอกท่านสมทัตก็บอกว่าพ่อไปทีหลังนะครับผมจะไปก่อนไปพร้อมกันไม่ดี
แล้วเพื่อ
เมื่อผมเข้าไปแล้วก็พ่อก็ตามไปทีหลังก็ ไปตามนั้น ตอนเช้าสมทัตไปแล้วท่านพ่อตามไปก็ไปนั่งในที่ที่เขาสมมติเหมือนความจริงใช่ไหม
แล้วก็สามารถ
สมทัตปูผ้าไว้ให้
ไป
ก็นั่งบนผ้า
อย่าง
ถ้าถึงพระราชาก็ทราบว่าเป็นพ่อของสมทัตเป็นว่าเป็นที่รักมากเนี่ยก็ถือว่าพ่อก็ไม่เป็นไรกันเองถือเป็นกันเอง ถามคุณลุงมาธุระอะไรเหรอคุณลุง
เกี่ยวกับ
ลุงก็กราบทูลได้ทรงทราบ ตามความเป็นจริง
ผู้ในการพัฒนา
ว่า
และ
ขอถวายพระพร
เรียน
เวลานี้โคข้าพเจ้ามี2 ตัว มันตายไปได้1 ตัวขออีกตัวหนึ่งขอถวายพระองค์พระเจ้าค่ะ เป็นไง แจ๋วไหม เมื่อมันตายแค่หนึ่งตัวอีกตัวขอถวายเลย ได้ซ้อม3 เดือน มันเป็นไปได้นะ พระราชาก็ทรงทราบความเป็นจริง ถามว่าหันมาถามสมทัตว่าสมทัตที่บ้านเธอนั้นมีโคมากหรือ ท่านสมทัตเลยตอบว่าถ้าพระองค์ทรงพระราชทานก็มีมากพระเจ้าค่ะ แก้ตัวหลุดไม่ได้ใจก็แย่ พระราชาชอบอกชอบใจเลยให้16 ตัว มันมีมาก นี่คนที่โลเลเนี่ยบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ที่นิสัยไม่ดีมันติดมาแต่ชาติก่อนๆควรจะให้อภัย ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราดูแต่พระพุทธเจ้า คนทั้งอย่างท่านโลลุทายีพระเจ้าก็ไปสงว่าเพราะอะไรไหม เพราะคนทุกคนที่เกิดมานี่ต้องมีความดี ถ้าไม่มีความดีมาเลยในชาติก่อนจะเกิดมาเป็นคนไม่ได้ แต่ว่าในช่วงจังหวะนั้นไอ้ความดีที่มีอยู่นะมันยังไม่ผล ความชั่วเข้ามาสนองก่อนก็กลายเป็นคนชั่วไปกินเหล้าเมายาโลเลไปทำเรื่องทำราวใช่ไหม ต่อมาเมื่อกฎของกรรมชั่วสลายตัวความดีปรากฏก็สามารถจะมีมรรคมีผล อย่างคนธรรมดาหมายว่าจากจนกลายเป็นรวย นะ บางคนก็จากรวยกลายเป็นซวย ไกลไปไกลมาแบบนี้นะ ก็เป็นหน้าว่าพวกเรานี่ก็เหมือนกันญาติโยมพุทธบริษัท พยายามใช้อภัยทานให้มาก อย่าเชื่อจงอย่าคิดว่าฟังวันนี้แล้วพรุ่งนี้ปฏิบัติได้เลยมันยังไม่ได้หรอก ต้องพยายามใช้มันจะกลับหวนกลับอยู่เสมอ ถ้าคิดว่าจะไม่โกรธไม่ใช่โกรธนี่เป็นของธรรมดา ถ้ามีอภัยทานมากๆเวลาพูดก็ไม่ต้องไปแค่อินเดีย ใจไม่ร้อนใจมันเย็น เจี๊ยบรู้จักแค่อินเดียไหม ดูหน้า อะไรขึ้นกะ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  เนี่ย คนที่ใจเราร้อนในขาดอภัยทาน นะ นี่พวกนี้ตังค์ให้พ่อละ500,000นี่เบาลง แต่ถ้าเรามีอภัยทานพยายามฝึกว่าคิดว่าความดีและความชั่วไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของเขา เขาพูดชั่วความชั่วอยู่กับเขา เขาทำชั่วความชั่วอยู่กับเขา ถ้ามันจะถึงตัวเราเราก็หลบ อย่ามาสัมผัสกันพยายามสัมผัสนะถ้าหลบไปไหวก็รอตุกตับไปชักดิ้นไปเลยหมดเรื่องราวไป ห้ามพูดเนอะ อย่างฉันเนี่ยเมื่อก่อนบวชก็แบบเนี้ย
ประธานาธิบดี
ก็ไม่ใช่เมื่อก่อนบวชไม่ใช่ให้อภัยทานนะอดทนมั่งทนอดมั่งนะ ถ้าใครเขาพูดเขาว่าเขาด่าเขาท้าเขาทายไม่ชอบใจก็ยิ้มยิ้มไอ้ยิ้มนี่เป็นปกติ
โดยได้มีการ
เขาด่านี่ยิ้มได้นะยิ้มเป็นปกติ หัดยิ้มให้จนชิน แต่ถ้าว่าถ้าไม่ชอบใจมากๆจะทนไม่ไหวก็ลุกหนีไป แต่หนีแล้วอย่าตามนะ ถ้าตามแล้วไม่ได้ดิ้นหรอกปังเดียวตีโป้งเดียวพบทุกที มันก็สามลายเรียบไปหนีเล่นกัน
เดียวกันประธานาธิบดี
ตีทีเดียวปุ๊บเลยไม่ดิ้น
ก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานของรัฐบาล
เมื่อก่อนนี่เป็นงี้นะลูกนะเดี๋ยวนี้มันเป็นงี้ได้ก็แปลกเหมือนกันนะ
นั่น
เมื่อก่อนนี่ไม่ใช่คนดุ แต่ไม่ชอบคนรวน
ยังไม่ให้
และไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ใช่ไหม ไม่เที่ยวกลางคืน
สนาม
แต่พอค่ำๆก็ไป กลางคืนไม่มี ไอ้โยมบอกค่ำแล้วเฮ้ยเล็กเอ้ยไม่ไปไหนเลยบอกไปครับ ถ้าไม่บอกกลางคืนถ้าบอกค่ำๆ แต่เราไปเที่ยวไม่ไปเที่ยวไหนไปบ้านอาบ้างบ้านย่าบ้างบ้านญาติผู้ใหญ่ไปคุยกับท่านส่วนใหญ่ไม่เจอไปหาย่า ย่าชอบสอนไม่นิทานใช่ไหม ย่าชอบสอนนิทานนะปู่เคยไปรบเขาเคยเข้าสงครามว่าทับเงี้ยวอ่ะ ท่านชอบคุยเรื่องนี้ฟังแล้วชอบฟัง
ตลอดจน
กลับมาบางทีก็มีประโยชน์ บางทีพอกลับมาขโมยจะเข้าบ้าน ขโมยเสียตรงนั้นแหละ พอกลับมาถึงพอดีก็ขโมยวันหนึ่งขโมยสองคนกำลังจะตัดรั้ว
โดยผู้นำทีม
ความจริงก็ไม่ตั้งอกตั้งใจไม่ทำอะไรมากนิ้วกระดิกไปนิดเดียว
ได้สร้าง
เส ขโมยตายได้ แม่ ไม่จ่าแปลกจริงนะนิ้วเนี่ยนิ้วขวาเนี่ยกระดิกเล็กๆมันกระตุกมันกระตุกอ่ะ เฮ้ยขโมยก็ตกใจนิ้วกระตุกเลย ตุ้งตุ้ง ไงแก่ไปแล้ว เช้ายายย่าถามว่าใครยิงขโมย บอกผมครับ
จะไม่นำ
พอย่าสอนมาแล้วอย่าทำบาปบอกผมไม่ทำบาปครับสงสารขโมยมัน ถามทำไม ขโมยมันอดครับมันหิว ถ้าถึงไม่ทำอย่างนี้มันก็หิวต่อไปนี้ต่อไปไม่หิวมันไม่บ่นเลย สบายใจพูดแล้วต้องรีบโดดต้นสุนญาติ ก็รวมความพยายามให้อภัยทานคิดให้อภัยไว้เสมอนะว่าคนดีเนี่ย คนทุกคนอยากจะดี คนทุกคนที่เกิดมาแล้วทั้งหมดเคยมีศีลเคยมีกำหนดสิทธิ์ทุกคน ที่นั่งอยู่นี่ก็ดีที่ไม่นั่งอยู่นี่ดีอยู่ที่บ้านจะเป็นคนชาติไหนศาสนาไหนก็ตาม เขาต้องเคยมีศีลมาก่อนจะเกิดมีรูปร่างหน้าตาเป็นคนได้
ว่า ในรักษา
และเป็นการที่สองทุกคนต้องเคยมีทานบารมี ถ้าไม่มีทานบารมีจะมีทรัพย์สินแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เลย ผ้านุ่งก็ไม่มีใช่ไหม นี่กำลังของทานไม่เสมอกันเพราะว่าเขตของทานการให้ทานเนี่ยถ้าคนฉลาดลงทุนน้อย แต่ก็ได้บุญมาก ถ้าไม่ฉลาดได้ลงทุนมากได้ลงทุนมากมีอานิสงส์น้อยเป็นต้น
ได้พบ
เป็นด้านปัญญาปัญญาคนคุกคนอบรมมาแล้วแต่ว่าทำไมจึงเลว เพราะว่าทุกชาติที่เราเกิดมาเราต้องทำบาป บุญก็ทำบาปก็ทำเวลาที่บาปให้ผลมันก็โง่ทุกอย่าง แทนจากดีเป็นชั่วชั่วเป็นดี
ในวันเดียวกับนาย
เวลาที่บาปให้ผลเราต้องให้อภัยเขานึกถึงตัวเราก็เช่นเดียวเหมือนกันว่าเราบางครั้งเราก็โมโหโทโสเจ้าบ้าน
สมัคร
ในการที่โมโหโทโสเจ้าบ้านเนี่ยมันตัวบาปจำไว้นะ
ที่ในธุรกิจอีกครั้งหนึ่ง
โมโหเนี่ยว่างๆแล้วก็ถ่ายภาพวิดีโอสิตั้งกล้องวิดีโอไว้ แล้วโมโหตั้งไว้แล้วมาถ่าย บอกท่าไหนมั่ง พอเลิกโมโหแล้วมาฉายดู ไม่สวยไหม เสียงพูดก็เหมือนกันดีมันเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง ในโมโหเนี่ยโมโหคือโมหะตัวหลง มาจากบาป
เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร2 คน
นี่ความจริงคนทุกคนก็ต้องมีบาปแล้วก็ต้องคิดว่าบาปไม่ให้ผลเขาตลอดไปสักวันหนึ่งข้างหน้าความดีของเขาต้องมีที่มีอยู่ต้องให้ผลแล้วให้อภัยเสีย จิตเราก็เป็นสุขพยายามให้อภัย
ได้เกิดการ
เขาด่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โกรธ
เพื่อแผ้วถางทาง
ต่อไปวันรุ่งขึ้นจิตมันคลายตัวคิด
ที่มุ่งสู่
ก็คิดว่าการต่อกรทะเลาะกันที่คนที่ด่าเราไม่มีเราให้อภัยด่าแล้วก็แล้วกันไป
ที่ทรง
ค่อยๆทำอย่างนี้ไม่ช้าอารมณ์ก็ชินคำว่าชินคือฌาน ตอนนี้วันที่สอนกรรมฐานกันมาพูดเรื่องอภัยทานมันเป็นกรรมฐานกองไหน
ผู้แทน
ก็ต้องตอบว่าเป็นกองศีลานุสติกรรมฐาน
ที่ทำเนียบรัฐบาล
อภัยทานนี่นะเป็นทานสูงสุดในพุทธศาสนา เป็นของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าและเวลา2 นาที ตั้งแต่บัดนี้ไปตั้งใจคิดให้อภัยทานไม่เป็นปกติจิตค่อยๆเยือกเย็น
คือ
มันแพ้บ้างชนะบ้างชนะบ้างแพ้บ้างไม่เป็นไรไม่ช้าแล้วก็ชนะถึงที่สุด ถ้าชนะถึงที่สุดเมื่อไรท่านได้ครึ่งหนึ่งของอนาคามีอะไรตอนนี้ไปขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานในกรรมฐาน
เดินทาง